ครับคลิปนี้ก็จะฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะฮะ เรื่องการปั่นยอดนี่แหละเพื่อนนะฮะพอดีว่าวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนนะมีเพื่อนๆครีเอเตอร์ในกลุ่มนะครับก็คือมาถามนี่แหละว่าติดแดงแก้ยังไงนะครับผมก็เลยผ่านมาเจอพอดีนะเพื่อนนะผมก็เลยเข้าไปถามว่าเอาช่องอื่นมาดูใช่ไหมมาดูช่องของตัวเองใช่ไหม นะครับก็เคสเดียวกันนั่นแหละเพื่อนเป็นเคสเดียวกันที่มาถามหลังบ้านนี่แหละเพื่อนนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงใครๆก็ตามนะใครก็ตามที่กำลังทำอยู่นะตอนนี้ เน้นตัวเครื่องมือ stream ใครที่ผ่าน stream แล้วหรือว่าเพิ่งผ่าน นะครับแล้วก็ยังทำแบบนี้อยู่ก็คือเอาบัญชีของคนอื่นมาดูคลิปมาดูโฆษณาเน้นดูนะวงเล็บว่าเน้นดูนะครับและยังไม่โดนแจ้งเตือนหรือติดแดง ยังไม่โดนแจ้งเตือนและติดแดงแสดงว่าคุณยังโชคดีอยู่ยังโชคดีอยู่หยุดทำแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นห่วงนะเป็นห่วงหยุดทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะถ้าโดนติดแดงขึ้นมา มันแก้โคตรยากเลยนะ ยากมากๆจะลบเป็นร้อยคลิปพันคลิป มันไม่มันไม่มันมันไม่ได้ผิดที่ตัวคลิปมันผิดที่ตัวพฤติกรรม นะครับ มันเข้าข่ายในเรื่องของการปั่นยอดวิวและมันแก้ยากตัวนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่โดนคือทำแล้วแหละแต่ยังไม่โดนหยุด แล้วก็เล่นเฟซให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด หาเรื่องหาคอนเทนต์มาทำคลิปแบบนี้ นะครับเพื่อน ไม่งั้นนะเพื่อนจะไม่รอดจะโดน จะโดนแจ้งติดแดงนี่แหละเพื่อนนะครับ และเราจะเสียเวลาเก็บนาทีทำอะไรมาตั้งนานเพื่ออะไรเพื่อนนะครับแล้วเพื่อมาโดนไอ้ติดแดงตัวนี้ นะครับและมันก็ไม่ได้มีบอกด้วยว่าเราเข้าไปดูช่องของตัวเองเอาบัญชีอื่นดูช่องของตัวเองกี่ครั้งมันถึงจะโดนมันไม่มีบอก นะครับ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่โดนหยุดทำ แล้วก็หาเรื่องหาคอนเทนต์มาทำคลิป ไปในแนวนี้ดีกว่านะครับอันนี้ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ ผมเสียดายเครื่องมือ มันได้ช้ามันได้ยาก นะครับแทนที่จะเออได้เครื่องมือมาแล้วจะได้มีรายได้ไปยาวๆเพื่อนเข้าใจไหม นะครับ นะอันนี้คือระบบเขา ระบบนะเพื่อนระบบ Facebook นะมันเป็นระบบที่ อ่าระบบปัญญาประดิษฐ์นะครับเป็นโปรแกรมที่ดูแลบัญชี Facebook ทั่วโลกนะครับเพื่อน เขามีการดักทุกลู่ทุกทางที่เราจะทำที่เราคิดไว้แล้ว เราคิดว่าเขาไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนเขารู้หมดเขาระบบเขามันไม่ใช่ระบบแบบกิ๊กก๊อกเพื่อน นะครับ นะโอเคคลิปนี้ก็ฝากฝากถึงเพื่อนนะที่กำลังทำอยู่หยุดนะใครที่ไม่โดนคือคุณยังโชคดีอยู่โอเคนะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม ครับ